DinoBox สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Freed นะครับ เรามาติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าของ DinoBox กันนะครับ อันนี้เป็นโหมด F นะครับ เป็นระดับสี่ อ่า คันเร่งมาไวๆเลยครับ โหมดต่อไป โหมด S เราไม่ได้ใช้งานนะครับ H หอบ คันนี้เป็นรถเดิมๆ ไม่ได้ใช้งานนะครับ U โหมดล็อกรอบนะครับ ผมเหยียบรอบไปที่ สองพัน กว่าๆนะฮะ กดอัพหนึ่งทีครับ อ่า รอบที่เราต้องการก็จะล็อกไว้นะครับ วิธีออกก็คือเหยียบคันเร่งหนึ่งที หรือแตะคันเร่งหนึ่งทีนะครับ อ่า ผมจะกด อัพหนึ่งทีนะครับ เพื่อออก โอเคนี่ฮะ ออกฮะ โหมดต่อไป โหมด L L ล็อกกันขโมยนะครับ กดอัพสองที อ่า อ่า เหยียบ รอบไม่ขึ้นนะครับ วิธีการออกกดอัพสองทีครับ อ่า คันเร่งใช้งานได้ปกตินะครับ โหมดต่อไป โหมด Eco โหมด Eco เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะ เราสามารถ เร่งแซงได้นะครับ เมื่อเหยียบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหมดต่อไปโหมด O การลื่นเท่าไหร่นะครับ อ่า โหมดต่อไป โหมด A เป็นคันเร่งอัจฉริยะนะครับ ทำงานออโต้ครับ เก้าสิบเก้า ระดับ อ่า ล้อมาไวๆเลยนะครับ โอเคครับ DinoBox ขอขอบคุณครับ